สวัสดีครับทุกคนอันนี้นะครับ คือมีประเด็นกันเข้ามาเยอะนะครับ ในเรื่องของการ pre-order สินค้า BNK นะครับ ที่เป็นอัลบั้มซิงเกิลที่ 12อะครับ ที่ทำกันไม่ได้นะครับ คือบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เราเข้าไปที่แอป Shopee ได้เลย นะครับ เข้ามาปุ๊บแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมลองถามเขาไปแล้ว ก็ได้ข้อมูลมาดังนี้ครับ สมมุติว่า เราเข้าไปที่ต้องจัดส่งอะครับ เสร็จแล้วมันไม่ได้อยู่หน้านี้นะ มันจะไม่ใช่เลขออเดอร์นะครับ หมายเลขสั่งซื้อเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ใช่นะครับ มันไปอยู่หน้านี้ครับ อันนี้ผมลงทะเบียนไปแล้วครับ ผมเลยให้ดูได้ สมมุติว่าเป็นเสื้อแล้วกันนะครับ เลขออเดอร์จริง ๆ มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ เอาเลขตัวนี้ครับไปลง redeem ในระบบ ที่ add item อะครับ ของแอปนะครับ ของแอป เนี่ยแต่ผมไม่ดู แต่ผมมา redeem ไปแล้วนะครับ อันนั้นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างนะ เนี่ย มันจะอยู่ตรงไหนนะแป๊บนึงนะ ครับนี่ของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ สักครู่หนึ่ง มันไปไหนนะ มันทำไมมันกดไม่ได้อะ มันเออเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอ refresh แล้วทำใหม่ครับแป๊บนึง มันอาจจะเรียกเครื่องผมมันอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะครับ โอเค ตอนแรกผมก็หาทำกันตั้งนานนะครับ ทีนี้ก็เพิ่งมาเจอ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้ดู นะครับ ว่าวิธีการทำยังไงนะฮะ ก็เข้ามาที่ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มากด redeem แล้วก็เอาไอ้โค้ดตรงนั้นนั่นแหละ ไอ้โค้ดหน้านั้นน่ะ ไอ้โค้ดหน้าที่สำเร็จแล้วครับ มาใส่ นะครับ มาใส่ตรงนี้ นะครับ ก็ใส่ไปสมมุติโค้ดมันเป็นยังไงปุ๊บใส่ไปแล้วก็เนี่ยเป็นชื่อ Shopee นะครับ ที่อยู่ใน Shopee เรา นะครับ เนี่ยเราก็พิมพ์ไปชื่อเราชื่ออะไรแล้วกด add item เลยครับ แล้วมันก็จะเข้ามานะครับ แต่หน้านี้ผมไม่รู้ว่าให้ดูได้หรือเปล่านะ ถ้าให้ดูไม่ได้ ผมว่าจะตัดนะครับ ถ้ามันมี เลขอะไรอยู่นะครับ ก็ล็อกอินผ่านรหัสเข้าไปนะฮะ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นนะครับ ของผมจะมีแค่นี้นะครับ แป๊บนึงนะฮะ มันอาจจะช้าหน่อยเครื่องผมนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะได้แต้มมาแล้วครับ แต่ ไอ Music Card เนี่ยของผมอ่ะ pre-order ที่มันเป็นตัว มันมี mini photo ด้วยนะ ถ้าใช่350อะครับ ผมไม่รู้ว่า มันไปดูไอ Music Card ตรงไหน หรือว่ามันเป็น อยู่ในอัลบั้มที่เราต้องรอ มานะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เนี้ยเราได้แต้มแล้ว เราได้แต้มโทเค็นแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เห็นมีรุ่นพี่ผมบอกว่า เขาน่าจะ เริ่มโหวตกันพรุ่งนี้ครับ ผมก็เลยต้องหาวิธีทำก่อนนะครับ แล้วก็ทำได้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ ลองเข้ามาดูได้นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนรอบข้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำงานอยู่นะครับ โอเคครับ ไปก่อนครับผม วิธีการทำนี่ครับ ที่สมบูรณ์นะครับ ไปแล้ว